วานะครับ ร่างกายไม่ขยับเขยื้อนเป็นเวลาหลายนาทีนะครับ ถ้าไม่ดูให้ดี ก็คิดว่าพี่เดี่ยวไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือพี่เดี่ยวหลับนะครับ แอบมานอนอยู่ในป่า สมกับที่เป็นช้างสองลุกนะครับ ลุกไปกินกับลุกไปนอน นี่ช่างภาพพยายามโฟกัสที่ดวงตานะครับ ให้เห็นว่ายังมีการขยับอยู่บ้าง แบบนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่า ชีวิตต้องการเตียง พื้น นอนหลับฝันดีก็สำคัญ ถ้าฝันถึงกันคงจะดีกว่านี้นะครับ การนอนของช้างป่า เราเริ่มเห็นพฤติกรรมแบบนี้บ่อยครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่พี่ด้วน พี่งางอน ก็รวมทั้งพี่เดี่ยวหลับนี่นะครับ นอนหักโหมมากๆ บางทีเราก็อยากจะปลุกให้ลุกขึ้นมาพักผ่อนนะครับ สำหรับพฤติกรรมการนอนของช้าง ต้องเรียกว่าพฤติกรรมการหลับนะครับ ช้างสามารถที่จะยืนหลับได้ และสามารถที่จะนอนหลับลึกๆ ยาวๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าช้างรู้สึกว่าปลอดภัย ไม่มีอะไรรบกวนก็จะนอนแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าพี่เดี่ยวนอนยาวหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ นอนนิ่งๆ แบบนี้ ก็มีแค่ดวงตากับใบหูแบบนี้นะครับ ที่ขยับไปขยับมา ถ้าไม่ดูให้ดีก็คิดว่ามีอะไรไปแล้วนะครับ จุดที่ถ่ายนี่คือแถวผาตรอมใจนะครับ หลังจากที่ไปคุ้ยขยะ แล้วก็วิ่งหนีรถพี่ทหาร คงจะเหนื่อยล้านะครับ